แล้วถ้ามีเวลาอาจารย์ไปอยู่ตรงไม้หาดไม้อะไรหาดไม้ขาวแล้วเครื่องบินลงเนาะโอ้โห
ลองดูครับอาจจะอร่อย
จะ
มันจะต้องลงอีกฝั่งหนึ่งกับเครื่องขึ้นหรือเปล่าน่าจะเป็นอีกฝั่ง
จะเห็นตอนขึ้นค่ะ
อย่างนั้นเลย
อ๋อแค่ขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นค่ะ
ขึ้นไม่มีลงด้วยใช่ไหมพี่
ลงมันจะต้องอีกรันเวย์หนึ่ง
อีกมัน
มีลงอีกฝั่งหนึ่ง
ลงเหมือนกันเลย
นี่
บินแล้ว
มาอีกแล้วเครื่องบิน
ขึ้นลงรันเวย์
แต่ผม
เฮ้ย
อ๋อลำ
การบินไทย
ใช่ผมเหมือนตอนนั้นที่ผมเที่ยวก็มีแบบลง
ลำเบลเลอร์เลยเพิ่งขึ้น
เต้นอีกแล้ว
ด้วยนะพี่
เมื่อกี้นี้เลย
แล้วถ้าดู
โหด
อยู่ที่หาดไม่อยู่ใต้เครื่องบินลง
ใหม่ๆเลย
ตีตกหาดเลย
แต่มันจะสวยตรงมีแสง
ขึ้นอีกแล้ว
เครื่องบินอ่ะใช่
นะพี่เนาะ
มีแอปออกกับแอปตื่นเต้นนะ
ถ้ามีแสงก็จะแบบ
ถ้าเครื่องสินค้าคือเกาะไม่ไหว
ไปแหลมพรหมเทพด้วยสวยตอนเย็น
จะตี
ไปไม่ทัน
ชอบไม่ลงเครื่องบิน
แหลมพรหมเทพไปไม่ทัน
แหลมพรหมเทพ
ทั้งลมทั้งปลาเลยมาหมด
เอาไว้รอบหน้า
ลมมันแรง
นานๆมาทีก็เอาสักหน่อยเนาะ
เสียดายมากไม่รู้ว่าอาจารย์มาภูเก็ตเสียดาย เขาประกาศไปเปล่า
อาจารย์
ไม่ทันใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรนะ
มาเลยครับมาเลย
มาหาอาจารย์ได้นะครับผมที่ ปฏิบัติธรรมนะครับหมอเสงนะวันที่8เดือนหน้านะครับ
นะผมได้ให้
มาเลยครับมาเลย
จ้า
แต่งตัวไม่เรียบร้อยงี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับมาเลยมาเลยพี่
1 2 3ครับ
ได้มาเลยครับพี่ด่วนเลยด่วนเลยเดี๋ยวอาจารย์จะรีบกลับแล้ว
เดี๋ยว มาอีกหนึ่ง
มาครับมาเลยมาเลย ด่วนเลยครับด่วนเลย
อ๋อวิ่งออกกำลังกายเหรอพี่ สุดยอด
พี่งั้น
1 2 3ครับ โอเคสาธุครับ
ครับผมมารอได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะไปถึงสนามบินสักพักหนึ่งเพราะว่า boarding time ตอน7 โมงเอ้ยตอน5 โมงกว่า
โอเคพี่
ทะเลที่ไหนเหรอหาดในเตยเตยในอะไรเนี่ย
กลับไปอยู่ฝั่งอุทยานรออาจารย์ อาจารย์หนูไปรออีกฝั่งนู้นไปครึ่งชั่วโมงว่ะอาจารย์ทำไมไม่มา ตลกมากเลยทีนี้ก็ไลฟ์สดใน TikTok แล้วตามมาอะแลมโบ้โตโตจัง
ถ่ายให้พี่หน่อย
มา เอาถ่ายกับ หมานะ1 3
บูโน่
โอเคครับ
ตอนนี้มันกำลังร้องว่า today I don't feel like doing anything
มันน่ามาดูมุกดู
นี่มันหมาหรือหมูเนี่ย
โอ้ยไม่เล่นละ ติดปาก
นี่หมาหรือหมูเนี่ย
เดินนะสิเดินนะสินี่ระดับประเทศมาเกาคางให้นะ บูโน่ นี่คุณจะรู้ไหมเนี่ยระดับประเทศนะ
หน้ามันฟินมากเลย
ฟินฟินนะ
เอา บินดูหน้าดิ
ทีนี้โต๊ะ
หน้าบินเฉยเลยว่า
เฮ้ยทำไมหูแหว่ง
เขาทำหมันค่ะ
อ๋อ
นึกว่าปูหนีบแล้วแหว่ง
ทำไม
ทำสัญลักษณ์ไว้เหรอครับว่าทำหมันแล้ว
อ๋อว่าทำหมันแล้ว
อ๋อ
ถ้าหนูมาไม่ทันอาจารย์อ่ะเมื่อกี้หนูขอถ่ายรูปอาจารย์หน่อยได้ไหมหนูไปรอตรงนู้นอยู่คนเดียวหนู
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กน้อยเด็กน่ารัก
แต่เขาถ่ายก่อน
เพื่อนเธอเขาบอกทำหมันที่หู
ต้องทำ อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะ เพราะว่าคนมันเยอะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายไปเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
ไปยืนรออยู่คนเดียว
อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะ
เปิด TikTok เลย
ตรงนี้ไม่มีคลื่นสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็ก ตกเครื่องไหมไม่ตกอะนะถ้าตกก็ตีตั๋วใหม่ไม่ยาก ไม่ใช่ปัญหาเลยเรื่องเวลาตกก็ตีตั๋วใหม่
รถไม่ติด
ไม่ตกจ้า สนุกไหมเหรอไม่สนุกนะครับไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ถ้าสนุกต้องกระโดดน้ำ พี่เล็ก โชคดีมากไม่ฝนไม่ตก อาจารย์สนุกมาก
เล่นแบบใดทำไมถึงตันแบบนี้
คิดว่าเดินตรงนั้นไง
ปัญหาสำหรับอาจารย์นะไม่มีนะครับบอกเลย เครื่องจะตกก็ไม่ใช่ปัญหาก็ซื้อตั๋วใหม่จบวิธีแก้ปัญหาก็เสียเงินไป เพราะเราสร้างเหตุยังไงก็จะได้อย่างนั้นนะครับ ง่ายๆไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปซีเรียส นี่ครับอาจารย์
ถ่ายรูปอาจารย์
ไม่ส่งไม่ถ่ายแล้วรองเท้า
5:30ป่ะ
ไม่เป็นไรแล้วฮะ
Boarding time นี่ 4:50ครับ
เมื่อกี้ใครจะเอาอะไรที่เปียก
เก็บไว้แล้วก็ปริ้นเก็บ
โอ้อาจารย์มีเวลาเยอะเลยสนามบิน
อาจารย์ต้องไปตรงนู้นก่อนหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมล้างน้ำ
ทิชชู่เปียก
เดี๋ยวผมล้างน้ำตรงนู้นครับอาจารย์นู่นดีกว่าตรงพื้นดีกว่าครับ
น้ำไหมเหรอ
มีครับมี
พอก็พอแล้วเดี๋ยวมันก็แห้ง
ไม่มีปัญหาทุกอย่างไม่มีปัญหา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถือหน่อย
ไปไหน
พี่ติ๊กถือหน่อย ถือหน่อยไลฟ์อยู่
ไว้ภูเก็ตไง พี่เป็นเจ้าบ้านไง
ได้เลย
น้ำเอาน้ำล้างเท้าไหมนี่ไงที่หมีมี
เดี๋ยวรองเท้าออกพอไหมมันจะยิ่งเปียกเปล่าวะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์เปียกมันก็ยังสะอาดผมถึงบอกให้อาจารย์ไปข้างนอกครับ
มันมีทรายด้วยเหรอ
นี่ไง
น้ำไหมเหรอ
ถ้าข้างนอกเนี่ย
มีห้องน้ำค่ะแต่ว่าเดินไปนิดนึง
ไปไหมอาจารย์
ไปไหม
ที่เราจะไปกลับรถ
เนี่ยขอเขาก็ได้ครับอาจารย์ไม่ยาก
หนูไปเอาน้ำให้
นี่ไม่ต้อง
ทะเลที่ภูเก็ตจ้ะ เราอยู่ที่ภูเก็ตนะหาดในยาง อย่างใน
ทิชชู่อยู่ไหนอะ ทิชชู่ไม่เป็นไรครับใส่ได้เลย มาใครจะล้างอีกนะมา
เต็มเลย
อันนี้ล้างทั้งตัวเลย ขาสั้นเนี่ย
มันจะกลับแบบนี้แหละ
เฮ้ยกางเกง
ขาสั้นล้างทั้งตัวก็ได้ครับ
โอเค
ไม่ล้างทั้งตัวเหรอ
อาบน้ำเลยไหมล่ะไม่ได้เรียกล้างแล้วเรียกอาบแล้ว
มาแล้วสวัสดีคุณนี้ด้วยจ้า
มันลงถอดรองเท้าอ่ะมันต้องเปื้อนทรายมันจะเปื้อนทราย จะติดรถ
ให้เขาขับออกมาครับ
ทรายนี่มันแตกแล้วมันปัดไม่ออกเลยนะ
มันจะได้ไม่เลอะ
มันบางบางเบา
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ระวังรถ
มันบางเบามากทรายอ่ะมันละเอียด
โยโย่โย ทุกคน สวัสดี
เดี๋ยวเราต้องออกตรงนู้นครับ พี่ครับ พี่ครับ ขับออกมาได้เลยครับจะได้ไม่เลอะทรายครับเดินเข้าไปเดี๋ยวมันเลอะทรายเท้าเปียก เดี๋ยวอาจารย์เราเดี๋ยวยืนรอตรงนี้ดีกว่าเท้าเราเปียก
นี่ไปสนามบินเลยเนาะ
ระวังรถนะ
ถ้าเผื่อเขาไม่เร็ว
เดี๋ยวเราต้องจบการไลฟ์สดณตอนนี้นะ ทุกคนนะ อนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง